ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นบทเรียนที่อธิบายไปแล้วนะคะถึงเรื่องของการจัดทำเอกสารทางวิชาการนะคะก็จะมีเรื่องต่างๆที่จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เรื่องต่างๆที่เราได้ว่ากันไปแล้วนะคะอย่างเช่นเรื่องของการใส่สารบัญอัตโนมัตินะคะการใส่สารบัญอัตโนมัติแต่ก่อนเราใส่แบบไปที่หน้าสารบัญแล้วลงมาที่หน้าเนื้อหาแบบนี้สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาแบบนี้ยากนะคะใช้วิธีการนี้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะหรือแม้เรื่องของการใส่อ้างอิงแบบอัตโนมัตินะคะ โปรแกรม Microsoft Word นะคะก็จะมี เครื่องมือที่จะให้เราใส่อ้างอิงแบบอัตโนมัติไม่ต้องพะวงกับเรื่องของรูปแบบ format ต่างๆของบรรณานุกรมหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดการความปลอดภัยให้กับไฟล์เอกสารของเรานะคะโดยการใส่ password นะคะให้กับเอกสารนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นแค่ตัวอย่างนะคะหวังว่าเรื่องต่างๆนะคะบทเรียนต่างๆที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะพวกเราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของพวกเราในเรื่องของการสร้างเอกสารทางวิชาการได้นะคะไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ